สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผม ครับ พาท่านผู้ชมครับมารับชมต่องวดครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านพ่อแต้มนะครับพี่น้องครับ
200-300
นี่ครับ มารับชมต่องวดนำกัน ครับ ว่าพ่อแต้มนะครับเนาะ แนวทางงวดวันที่ 16 กันยายน 2565 นะครับเนาะ ครับ บ่าวเฒ่าบ่หลายครับพี่น้องครับ ครับผม เข้าไปรับชมรับฟังต่องวดนำกัน ครับ <laughs> อยู่หน้าบ้านพ่อแต้มครับพี่น้อง มากับทีมงานที่เก่าครับผม ครับ วันนี้มากับดอลล่าร์ แม่หมู และก็เครือฟ้า
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับผม
ครับ <laughs> ชุดเต็มของพ่อแต้ม เอาว่าครับ สวัสดีพ่อแต้มเป็นทางการ
ครับผม
ครับผม สวัสดีพ่อแต้มครับผม
ครับ ครับ
ครับ นี่ครับ เอฟซีถามเข้ามาหลายนะครับเนาะว่า
สองคน
ครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ตามมาพอ เอาครับ
เขามาแล้วมัน 10 งวดแล้ว
ครับผม
แต่งวดเมื่อกี้นี่มันเพิ่งเฮ็ดใหม่
ครับ
ก็เลยบ่กล้าเอามาลง
ค่ะ
แต่ว่าลงในช่องเจ้าของก็ลงอยู่
ครับพ่อ ชุดเต็มลงอยู่บ่พ่อ
นี่แหละ เออ เลขล่างชุดเต็ม
83 เนาะพ่อเนาะ
มันเข้า 83 ตัวเก่า แต่ว่าเขาเจ้าก็
ตัวเก่าแล้วเขาเจ้าเลยบ่มักปานใดบ่พ่อ
แม่น ถืกหน่อย
ถืกหน่อย ครับผม นะครับเนาะ ครับ แค่ชุดเต็ม
เออ งวดนี้ก็ให้ชุดเต็มไปเลย
พ่อมีเขียนไว้บ่ชุดเต็มที่พ่อลงของพ่อมีบ่ ในมีจดไว้บ่ชุดเต็ม
หัวมีอยู่
ครับ เอฟซีเพิ่นเบิ่งนะครับเนาะว่าชุดเต็มของพ่อแต้มครับ งวดที่ผ่านมาล่าง 83 นะครับพี่น้อง ก็มีเอฟซีถามเข้ามาหลายอยู่ครับผมว่า ครับ ให้พ่อแต้มลงชุดเต็มให้แน่บ่าวเฒ่านะครับเนาะ ครับ
เดี๋ยวเราไปดังไฟละ งวด 8 มันมาเข้าบนบ่ 83
ครับ
มันสัญชาตญาณมันเลขล่าง มันกลับมาเลขล่างอีกบ่งวดที่ผ่านมา
ครับ
83 บาดนี้มันมาคล้องจองกับตัวนี้แหม กับสูตรใหญ่เด้ เฮาถึงว่ามีความมั่นใจว่างวดนี้เข้าคือเก่า
ครับ
เออ บ่ว่ามี เฮามีสูตรเดียวแล้วสิเอาโลดเด้
ครับผม
เห็นบ่ 3 กับ 4 นี่มัน
ครับพ่อ
ติดอยู่นี่
ครับ ชุดเต็มนี่พ่อ 83 เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับ
บน อันนี้บน
ครับ ชุดบน
อันนี้จะเป็นหลัก 10
หลัก 10 บน
แต่ว่าตัวนี้บ่ได้ปักหลักดอก
โอ้
แต่ว่าคันมันเลขแตกต่างกันคือจับคู่กัน
กับ 32 เขาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับท่านผู้ชม อันนี้ต่องวดบ่พ่อเนี่ย
แม่น งวดที่มาน่ะ 16 กันยายน
โอ้ ครับ นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้พ่อแต้มให้เบิ่งสูตรก่อนเด้อครับท่านผู้ชม
ครับ เบิ่งสูตรก่อน
ครับ
เพราะว่างวดก่อนไปเอาสูตรใหม่ลงแหม
ครับ
เสียเส้นเลย โอ้ย วันนี้เลขสูตรเก่ามันเข้า
ครับ แต่ว่าโค้งสุดท้ายที่พ่อแต้มให้นี่ก็พ่อเพิ่นตัดให้เหลือหน่อยคู่นะพ่อเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าหลุดอยู่ครับพี่น้องนะครับเนาะ
เห็นบ่ สูตรนี้ได้ 7 กับ 3 งวดที่ผ่านมาเห็นบ่
ครับ
มันจะมาส้นตัวนี้เห็นบ่ 2 กับ 3 บ่
ครับ
แต่ว่างวดนี้มันได้ 3 กับ 9 มันจะมาส้นตัวนี้นี่นี่
ครับผม
ส้น 3 ตัวนี้เห็นบ่
ชน 3
นี่ล่ะ
ครับ
นี่ก็ได้จับให้ เก็บสูตรแล้วก็เน้นๆ เนาะ
เนาะพ่อเนาะ ก็จังเน้น เน้นให้ตัวใดเน้น หาผู้เพิ่นบ่มักตัวเน้น ก็ให้เพิ่น
แม่นๆ
เอาตัวรองไปเนาะพ่อ
เลือกเนาะ
ครับผม
ผม
ค่ะ
มันก็เข้าอยู่ให้เฮาเห็นๆ นี่ ครับ แล้วเฮาสิไปเอาตัวใดมาใส่อีก มันค่อยสิได้หลายตัว มันก็ไปซ้ำๆ นี่แหละ
ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับผม
คือเลขมันแตกต่างกันจังซี่ มันก็น่าจับคู่ได้
ครับ
เนี่ย เห็นบ่
ครับผม
เขาจับแล้วมันจะได้สี่คู่เท่านั้นนี่
ครับ
เลขบน
เลขบนสี่คู่ มี 6 กับ 7 1 กับ 3
ครับผม
ครับพ่อ
เพราะว่าพ่อแต้มเป็นคนที่สไตล์นี่
ครับ
มักหน่อยโต ถืกก็ถืก ผิดก็ผิด
ค่ะ
ครับผม อ๋อ ชัดเจนดีพี่น้อง
เพราะว่าเลขสูตรเฮาก็ได้จังซี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
เออ เฮาสิไปเอาตัวใดมาใส่อีกบัดเฮาก็สิ
เอา
แม่นบ่ เอา เดี๋ยวสิเอา 6 มี 3 มี 4
ครับ
เลข
อันนี้ล็อกเงินล้าน
แม่น
ครับ สูตรล็อกเงินล้านของพ่อแต้มนะพี่น้อง นี่ครับ
ซูมให้ไปเบิ่ง
นี่ครับ ถ้าวันที่ 16 นะครับเนาะ ออกวันศุกร์ครับผม ก็จะมี 6 3 4 ครับ วันที่ 1 ที่ผ่านมาเมื่อกี้ออกวันศุกร์บอก
มันออกวันพฤหัสเด้ วันที่ 1 วันที่ 1 เขาต้องเบิ่งนี้เห็นบ่
ครับ
ครับ
วันที่ 1 เขาต้องเบิ่งวันศุกร์
มี 3 มี 5 มี 8
ครับ ค่ะ ก็มีทั้ง 3 ทั้ง 8 เนาะพ่อเนาะ
แม่น วันนี้มันก็ออกวันศุกร์ วันศุกร์เขาต้องมาเบิ่ง 16 นี่วันศุกร์เขาเบิ่งนี่
มี 6 มี 3 มี 4
เออ
ครับผม
เพราะว่ามันหลายสูตร
ครับ บนนะครับเนาะ
หลัก 10 เฮาก็จะเอานี่ละ 6 กับ 7 เนาะ
6 กับ 7 ครับ
หลักหน่วยก็จะเอา 1 กับ 3
ครับ
โอ้ มันมีหลักหน่วยอีกอยู่เด้ แต่ว่าเดี๋ยวนะ มันได้ 3 กับ 8 ไหม เลขหลักหน่วย
ครับ
มัน 3 กับ 8 อันนี้ก็ 3 กับ 9 บ่ที่เฮาเบิ่งกันอยู่เมื่อกี้นี่ อันนี้ก็ 1 กับ 3 เดี๋ยวสิเน้นให้ดอก
ครับ
สรุปได้คือเอา 1 กับ 3 นี่
1 กับ 3 มาพ่อ
ครับ
เออ
ครับ
จับคู่เนาะ
ครับ 71 73 ครับ 61 63 นะครับ สี่คู่นะพ่อเนาะ
ซ้ำนี่ครับ ซ้ำนี่
ครับผม
อ๋อ บนพี่น้อง
วันนี้ตัวเน้น
ครับ
เน้นตัวเดียวนี่
พ่อแต้มครับ ที่คำนวณมานี่เคยปล่อยสูตรสามตัวป่ะครับ
ปล่อยสิปล่อย เมื่อกี้มันให้ 4 กับ 3 นี่เห็นบ่ ที่ว่า
ครับ
จับให้เลขสามตัว
ครับ
แต่ว่าหลัก 10 หลักหน่วยเฮามันบ่เข้าซื่อ
พ่อแต้มงวดนี้ใส่สามตัว
สามตัวนำเนาะเอามานี่เนาะ
ให้ FC แม่นพ่อ ข้างๆ เลยครับผม
เน้นตัวเดียว
ครับ โอ้ ครับ ครับผม หลักร้อย 0 ครับ กับ 9 โอ้
ครับ ซ้ำนี่
ครับพ่อ
สองหาง
นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม
ก็ครับ ถือว่าสองหางนึงบ่เน้นเลขสามตัวเนาะ
ครับ
เอฟซีก็ลองเบิ่งนี่แหละ มีสองหางหนึ่ง
สองหางครับ หลักร้อยพ่อเพิ่นคือ 0 0 กับ 9 ครับ
คือเน้นหนักนี่คือ 73 ตัวเดียว
73 ตัวเดียว วิ่งพ่อ
วิ่ง
ครับ วิ่ง 7 นะครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับผม
จ้องไว้ก่อน เดี๋ยวเอาเวลา
ครับ พ่อเพิ่นว่ามั่นใจ 7 เด้อครับพี่น้อง วิ่ง 7 บน ครับ
ออกครั้งแรกว่าเขาจะขึ้นลงมาที่สว่าง
แต่ว่าก็อันนี้คือเฮามักส่วนตัวเนาะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าเอฟซีมักก็เอาเบิดทั้งสี่ตัวก็ได้เพราะว่าเลขสี่หางหนึ่ง
ทั้งสี่คู่ ครับ
ค่ะ
เห็นบ่ครับ
เลขบ่หลายคู่พี่น้อง
คือที่เด็ดเนาะครับเนาะ ที่เด็ดสูตรสามตัวพ่อแต้มพี่น้องนี่ครับ
แม่น ครับ ก็เอฟซีถ้ามักซุมนี้ก็เอาหลักร้อยมาใส่ลอง
ครับผม
0 กับ 9
0 กับ 9 ครับ
ครับ อันนี้ก็
นี่ครับ เอฟซีจะได้เบิ่งหลักเบิ่งสูตรพ่อแต้มไปนำเด้อครับท่านผู้ชม
6 3 4
ครับ
จับคู่เนาะ
ครับผม ชุดล่างครับ 7 8 9 หลัก 10 ครับผม 6 3 4 หลักหน่วยครับพี่น้อง ครับ
มีมาอีกแล้ว 83
83 มีไหมอยู่นะพ่อ
ตัดออกลวด
ครับ
<laughs> ตัดออกเลย มั่นใจว่านี่ตัดออกแท้
จับคู่ จับคู่ 96 93 94 86 83 84 ครับผม 76
โอ้
73
73 จะมาทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ครับพ่อ
74
เป็นไปได้เบิด อันเฮาออกไปตามสูตรมันล่ะ
ค่ะ
มักตัวนี้แหละพ่อ 73 แล้วคือตรงบนตรงล่าง
มักเอาเลยจัดเลย
แต่ของพ่อแต้มนี่เด่น 7 อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่มี 72 เด้อของพ่อแต้ม
ที่ว่า เน้นให้สองหลักเด้อ
ครับ
เลขล่าง
ครับ
ครับ
9 กับ 7
หลัก 9 กับหลัก 7 เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ
เน้น 9 กับเน้น 7 พี่น้อง
ก็ถือว่าตัดลงไป
ออก 8 เด้อ
คือสิออก 8
เดี๋ยวมา 83 38
ออกตัวตัดหนึ่งตะเกา
ครับ
จะว่าลอยออก 83 ตัวเก่าอีก
โอ้ย
มันสิมา 86 หรือ 84 นี่ละ คันมันจะมา
มันก็สิเขย่าบ่ไปปานนั้นติ
ครับ
นี่ครับ ชุดเต็มล่างพ่อแต้มครับท่านผู้ชมครับ
อ๋อ ครับ นะครับ
เดี๋ยวมี FC ถามเขามาหลายนะครับเนาะ
ตาม ครับ ให้พ่อ คำขอเนาะค่ะ
ให้พ่อใส่ชุดเต็มในเด้อว่าซั่นครับ จะตัดเอาดอกว่าซั่น ถ้าเบิ่งแล้วถ้าบ่ชอบตัวที่พ่อเน้นก็จะ
เอานี่เลขบนกับชุดเต็มก็มีซ้ำนี่ล่ะ
ซ้ำนี่เนาะพ่อเนาะ เอา
นะครับ
คือถ้าเขียนตัวนี้มาใส่อีกเนาะ
ครับผม แคปหน้าจอครับพี่น้องครับ ครับ โอ้ พ่อแต้มท่านได้ใส่โลโก้ด้วยครับผม เอาให้พ่อเป็นใส่โลโก้นะครับพี่น้อง
เอาพี่เนาะ
เอาโลโก้ไปนำครับผม
ก็ต้องใส่
นี่ครับ
พ่อแต้มเพราะว่า
FC ตัว FC จำตัวหนังสือพ่อเพิ่นได้ครับ พอตัวหนังสือพ่อเพิ่นงามครับพี่น้อง อ๋อครับ เอาโลโก้ไปนำจักหน่อยเนาะครับเนาะ
ก็คือที่
<laughs> เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับ พ่อเพิ่นปักหลักให้เลยเด้อครับผม หลัก 10 หลักหน่วยบนนะครับ หลัก 10 6 กับ 7 หลักหน่วย 1 กับ 3 ครับพี่น้อง วิ่งบนวิ่ง 7 ตัวเดียวครับพี่น้อง ครับ ชุดเต็มบนแค่ 4 คู่เท่านั้น 71 73 61 63 เน้น 73 ตรงๆ ครับ ที่เด็ดครับ งวดนี้ครับ พ่อแต้มปล่อยสูตรหลักร้อยเนาะครับเนาะ ครับ พ่อเพิ่นจับ 3 ตัวให้ครับ หลักร้อยพ่อเพิ่นมี 0 กับ 9 ครับ เน้น 073 973 ครับ หลักร้อย 0 กับ 9 ด้วยครับผม ล่าง ปักหลัก 10 หลักหน่วยครับผม 7 8 9 หลัก 10 6 3 4 หลักหน่วยพี่น้อง 96 93 94 ชุดเด่น 86 83 84 ชุดรอง 76 73 74 ชุดเด่นครับ พ่อเพิ่นเน้นสองหลักพี่น้อง ตามนี้เนาะครับเนาะ ครับผม แคปหน้าจอไว้พี่น้อง ครับ เอากราบขอบคุณขอบคุณพ่อแต้มเด้อ
ครับผม ครับ
ครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง ครับ FC ทุกท่าน และพ่อนำเนาะครับเนาะ
ครับ
เงินไหลนอง ทองไหลเข้าสู่คนคือเก่าครับ สวัสดีครับ